ขอโอกาสเพื่อนสหธรรมิกนะครับ สหายธรรม มีธรรมจึงมาธรรมเป็นสหาย มีธรรมนะจึงมาธรรมเป็นสหายจึงเรียกสหายธรรม สามรูป สามรูปสามองค์ที่นั่งชกมกอยู่ตรงนี้เนี่ยนะ เกิดพ.ศ.เดียวกันปีเดียวกันปีกุล 2514 อาตมาเกิดเดือนพฤษภาก็เลยมานั่งอยู่ตรงนี้คือเดือนพฤษภา ท่านกิติชัยเกิดเดือนสิงหาอ๋อตุลา ท่านอาจารย์ยศเกิดเดือนสิงหา โดยสรุปผมว่าอาตมาแล้วก็เป็นพี่เรากันเกิดก่อนพฤษภาคม แล้วก็บวชมาตั้งแต่เป็นเณรเหมือนกันวิถีชีวิตใกล้เคียงกัน นะ เป็นความลงตัวเนาะความลงตัวไม่ง่ายเลยข้ามน้ำข้ามทะเลจรจาริกมาต่างท่านต่างมาเจอกันพอดี นะ แล้วก็ราศีเดียวกันพอดีเกิดปีเดียวกันถือว่าเป็นราศีเดียวกัน แต่พอมาอยู่รวมกันปุ๊บจากราศีพวกนี้อาจจะเป็นราคีก็ได้นะ แต่ถ้าแยกกันอาจจะเกิดราศี สว่างไสวเกิดออร่ารุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลเนี่ยแต่พอมารวมกันปุ๊บราศีหายกลายเป็นราคีอาจจะเป็นไปได้นะ ก็คือมีความยินดีมากที่มาที่วัดพุทธวิหารนะครั้งนี้นะมีความยินดี รับธรรม ก่อนจะรับพรเนาะรับธรรมก่อน รับธรรมไหมรับธรรมไหม รับเราไปทำนะเนาะ น่าจะดีนะ รับแล้วไปทำน่าจะดีเนาะคุณปานีเนาะหรือจะดีหน้าดีหน้าก็ดีนะ สองกระป๋องผสมงาดำด้วย <laughs> ดีหน้า รับเราไปทำน่าจะดี นะ สิ่งที่เป็นหลักๆของศาสนาพุทธนะที่พระเจ้าท่านเน้นก็คือหลักใจแหละใจเป็นใหญ่เป็นประธานเป็นหัวหน้า สำเร็จแล้วด้วยใจ แล้วถ้าใจดีอ่ะใช่ไหมชีวิตจะเป็นยังไงนะ แล้วถ้าใจไม่ดีจะเป็นแบบไหนนะ เราทำอะไรหลายๆอย่างบางทีเราอาจจะ ละเลยไปลืมเลือนไป ลืมเลือนในเรื่องของจิตของใจนะวันนี้พระสงฆ์นะมาก็ได้มาเหมือนว่าให้ท่านได้ฉุกอีกทีหนึ่งฉุกอีกครั้งหนึ่ง นะ ลองหันมาให้ความสำคัญกับจิตใจนี่ก่อนแล้วจิตเป็นพลังงานนะเป็นสนามแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ย ถ้าพลังงานดวงนี้ดี เป็นแรงดึงดูดนะ เป็นแรงดึงดูด จะดึงดูดสิ่งดีงามทั้งปวงในสากลและโลกสากลและจักรวาลเข้ามาสู่ชีวิตโดยวิถีธรรมชาติ ดีจะดูดดีนะ ไม่ดีก็ดูดไม่ดี ฉันถ้ายิ่งชีวิตมีปัญหาเยอะอุปสรรคมากแล้วเนี่ย ถ้าจะไปแก้ข้างนอก ไปหาคนดีคน ที่ดีสิ่งต่างๆนานาอะไรเงี้ย แต่ถ้าใจไม่ดีพลังงานตรงนี้ไม่ดี มันจะเป็นแรงผลักออกผลักออกผลักออก ผลักสิ่งที่ดีที่เรากำลังอยู่ร่วมเนี่ย ทั้งสถานที่ทั้งบุคคล ทั้งสิ่งต่างๆเนี่ยผลักออกไป แล้วเมื่อจิตดวงนี้พลังงานไม่ดีปุ๊บ ก็จะดึงดูดสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาแทนที่เหมือนกฎการทดแทนนะ ท่านถึงแม้แต่อยู่กับสิ่งที่ดีบุคคลที่ดีเนี่ย บางทีก็ไม่สามารถที่จะอยู่ร่วมรวมกันยาวนานได้ โปรโมชั่นมันสั้นไป โปรโมชั่นสั้นไป อยู่ได้เพียงแค่ชั่วคราวก็มี ค้างคืนก็ไม่ได้บางครั้งได้แค่ชั่วคราวอะไรเงี้ย นะ ฉะนั้นก็คือให้ความสำคัญกับเรื่องของพลังงานนะ พลังงานดวงเนี้ย ทำไงดีหนอ พลังงานจึงจะดี จึงจะสะอาด สงบ สันติ เย็น ใจก็ต้องมีหลักไว้ก่อน ใจมีหลัก คือให้มีหลักใจ ถ้าใจไม่มีหลักใจก็จะแส่สายซ่าน เหมือนว่าวขาดป่าน ใจไม่มีหลักเนี่ยนะ มันจะแส่สายซ่านเหมือนว่าวขาดป่าน ร่อนเร่พเนจรไปเหมือนนกไพไร้พงพนาเนี่ย ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆเนี่ย พอแส่สายซ่านปุ๊บก็ไม่สงบ พอไม่สงบปุ๊บก็เกิดความคิดต่างๆนานาร้อยแปดนะ ก็ยิ่งไปกันใหญ่อีกแบบนึง ฉะนั้นคือ รับธรรม รับเอาไปทำก็คืออยากจะนำเสนอเรื่องของหลักใจ คือลมหายใจเนาะ สุ่มตัวอย่างมาสักหนึ่งอย่าง เราทำอะไรก็ทำไปเป็นลีลาชีวิต จะไม่ไปก้าวล่วงวิถีชีวิตการดำเนินการประกอบอาชีพของท่านทั้งหลาย ลีลากรรมลีลาชีวิตบุญภาวาสนาส่งบุญกรรมนำแต่งอะไรเงี้ยนะก็ว่ากันไป แต่ว่าเราจะไม่ลืมกรรมฐาน คือไม่ลืมดูลมหายใจไปด้วย นะ งานก็ไม่เสียนะ ยังทำงานได้เหมือนเดิม ล้างจานได้เหมือนเดิม นะ ทำหน้าที่ ผัดต้มผัดแกงทอดอยู่ในครัวได้เหมือนเดิม ทำแบบไหนก็ทำได้เหมือนเดิม แต่ถ้าเราทำแต่ทางโลกอย่างเดียวเนี่ย เอาแต่ทำงานมุ่งไปที่กิจการงาน แบบโลกโลกอย่างเดียวเนี่ย แล้วสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในจิตใจคืออารมณ์ อารมณ์มันจะขึ้นขึ้นลงลง ความรู้สึกจะขึ้นขึ้นลงลง อารมณ์เนี่ย เราก็จะทำงานไปด้วยอารมณ์ มีอารมณ์ไปด้วย ทำงานไปด้วย มีอารมณ์ไปด้วย ส่วนการดูลมหายใจเนี่ยเป็นการปรับสมดุล ปรับให้อารมณ์เนี่ยไม่ขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยรุนแรงจนเกินไป เช่นเวลาโกรธเวลาโมโหเนี่ยนะเมื่อก่อนก็โกรธก็ปี๊ดขึ้นเลย สูงร้อยเป็นร้อยเป็นพันหมื่นฟาเรนไฮต์ใช่ไหมนะ หรือเวลาทุกข์เนี่ย ทุกข์ก็ตกต่ำลงคือขึ้นขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยฟูฟูแฟบลง ลงเร็วนะแล้วก็สวิงแรงนะ แต่พอปรับในการดูลมหายใจนะถึงขึ้นก็ขึ้นเบาๆนะสวิงน้อยยิ่งถ้าดูไปชำนาญมากขึ้นมากขึ้นแล้วเนี่ย จะไม่มีอารมณ์จะปราศจากอารมณ์ พอเราปราศจากอารมณ์ไม่มีอารมณ์แล้วเนี่ยจิตก็ว่างจากอารมณ์ ว่างจากอารมณ์คือสันติสงบเย็น ทีนี้กิจการงานที่เรากำลังทำอยู่เฉพาะหน้าเนี่ย จะเป็นกิจการงานที่ปราศจากโทษ ไม่เป็นโทษไม่เป็นทุกข์แล้วเป็นธรรมเรียกว่าหน้าที่ หลังล้างจานอยู่กวาดถนนอยู่ขับรถอยู่ต่างๆนานาเนี่ยแม้แต่ให้นมลูกอยู่นี้ก็เป็นหน้าที่เพราะปราศจากซึ่งอารมณ์เป็นธรรมไม่เป็นกรรม จากช่วงเวลาต่อจากนี้ไปน้องสัก 3-4 นาทีไม่เกิน 5 นาที ก็จะได้เชิญชวนทั้งหลายเนี่ยมาเป็นตัวอย่างในการดูลมหายใจเพราะบางคนแล้วเนี่ยลืมไปเลย ไม่เคยสนใจไม่เคยเอาใจใส่เป็นเหมือนว่าสิ่งที่นอกสายตา ไม่เคยเห็นคุณค่าหรือความสำคัญดูเหมือนว่าฉันไม่มีอยู่ในเธอแท้จริงแล้วฉันมีอยู่เธออยู่ตลอดคือลมหายใจ ลมหายใจมีตลอดไม่เคยไปจากเราแต่เราไปจากลมลมนั้นยังไม่ไปจากเราเราไปจากลม นะ ลมอยู่กับเรา รอเจ้าของเนี่ยได้แวะเข้ามาทักทาย ได้แวะเข้ามาสนใจใส่ใจหน่อย และลมหายใจนะมีของดีของพิเศษที่จะมอบให้กับเจ้าของแต่ละคนเนี่ยนะจะมีโบนัสชั้นเยี่ยม ชิ้นโตให้เลย ท่านตรัสว่าลมหายใจไปวิมุตติเลยนะวิมุตติจากอารมณ์ทั้งปวงเลยเนี่ยนะจากสังขารความปรุงแต่งทั้งปวง ฉะนั้นช่วงต่อไปนี้เนาะเดี๋ยวเชิญชวนท่านทั้งหลายเนี่ยลองมานั่งดูลมหายใจไหนๆก็หายใจอยู่แล้วเนี่ยลองตั้งใจหายใจดูสักตั้งดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนึกออกไหมก่อนหน้านี้ถึงหายใจก็ไม่ได้ตั้งใจหายใจหายใจไปงั้นแหละ หายใจทิ้งหายใจคว้างหายใจไปตามสัญชาตญาณน่ะมือหายใจไปอะไรเงี้ย แต่บัดนี้ลองใหม่ไหนๆก็หายใจลองตั้งใจมาหายใจดูสักตั้งดูซิว่าจะเป็นยังไง แค่ตั้งใจเอาใจไปตั้งไว้ที่ลม ตั้งใจคือเอาใจไปตั้งที่ลมหายใจแล้วก็ตั้งใจหายใจดูสักตั้งเป็นตั้งตั้งเป็นพักๆอาจจะเผลอคิดแบบไปนู่นไปนี่มาบ้างแล้วก็มาตั้งใจใหม่สักพักสักพัก ขอว่าใช้เสียงมาสัก 4-5 นาทีเนาะขอโมทนาล่วงหน้าเนาะขออยู่สงบสงบนะ การวันเวลาสถานที่ในกอในขอคนนั้นคนนี้คนนั้นมาโกงเราคนนั้นมาทำไม่ดีกับเรา เหมือนกับ ไปเติมฟืน เชื้อฟืน ให้กับกองไฟ ปกติเรามีไฟอยู่แล้วเนี่ยไฟที่มันนอนเนื่องอยู่เนี่ย อาจจะไม่ปรากฏเผาขึ้นมาแต่มันก็มีเชื้ออยู่เชื้อของไฟ มีกิเลสที่นอนเนื่องอยู่แล้วอะไรเงี้ย และถ้ายังมีอาหาร มีอาหารด้วยอาหารคือเนื้อเรื่องคนหรือความเหตุการณ์มันเวลาสถานที่ สัตว์บุคคลเป็นอาทิเนี่ยภาษาธรรมเรียกว่าสมมุติบัญญัติ เป็นอาหาร ของอารมณ์ ทุกประเภทเลยทุกชนิดเลย ราคะโทสะโมหะเป็นอาทิเนี่ย ส่วนการมาดูลมหายใจเป็นการตัดอาหารของอารมณ์ สังเกตได้ต่อให้โกรธขนาดไหนโกรธเป็นฟืนไฟจะยิงกันตายจะฆ่ากันตายเนี่ย พอมาตั้งใจหายใจนะ ตั้งใจจริงๆนะตั้งใจมาหายใจจริงๆนะแล้วก็มาดูลมจริงๆอยู่กับลมหายใจจริงๆเนี่ยณขณะนั้นนะจิต มีลมหายใจเนี่ยเป็นอาหาร จิตมันเสพลม ไม่ได้ไปเสพเนื้อเรื่อง หรือคนที่ทำให้โกรธสถานที่หรือเหตุการณ์ที่ทำให้โกรธ เหมือนไฟกองเนี่ย มันเกิดขึ้นมาแล้วแต่ว่าไม่ได้มีเชื้อฟืนเติมเข้าไปใหม่ เดี๋ยวไฟกองนี้ก็จะค่อยดับลงเองโดยธรรมชาติเช่นกำลังโกรธจัดๆเนี่ยเรามาดูลมเนี่ย เพราะเราไม่ได้เติมเชื้อใหม่เข้าไป ไฟกองหนึ่งไม่ว่าจะเป็นกองใหญ่ขนาดไหนใช่ไหม ถึงไม่มีใครไปดับไฟ แต่ถ้าไม่เติมเชื้อให้กับไฟ ไฟสิ้นเชื้อไฟก็ดับเองอยู่แล้วโดยวิธีธรรมชาติ เหมือนกัน เวลาเราโกรธจัดๆมีอารมณ์จัดๆถ้าไปดูอารมณ์แล้วนะยิ่งจะเพิ่มอารมณ์ให้รุนแรงมากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น นะก็ลองตัดในการดูอารมณ์ไปบ้างก็ได้ ไม่ต้องไปดูอารมณ์นะมาดูลมแทน ลมเนี่ยมีคุณมากเลย เป็นธาตุตามธรรมชาติเนี่ยเป็นการสลายอารมณ์อย่างแท้จริงแต่ต้องดูจริงๆตั้งใจดูจริงๆ ฉันง่ายนะชีวิตเนี่ยเราทำอะไรก็ทำไปเวลามีอารมณ์มันเกิดขึ้นแทรกเข้ามาในระหว่างใช้ชีวิต ประจำวันปกติเนี่ย นะ ก็วกเข้ามาดูลม หลังจากที่อารมณ์สลายไปดับไปว่างจากอารมณ์ แล้วก็ไปทำงานต่อ ก็ไปทำงานต่อ ทำมาทำไปสักพักหนึ่งเกิดอารมณ์ขึ้นมาอีกแล้ว เกิดอารมณ์ขึ้นมาอีกถ้าทำงานต่อไปมันก็ต้องทำด้วยอารมณ์นะ อารมณ์เนี่ยเป็นพิษ เป็นพิษนะ ต่อให้กำลังทำกับข้าวอยู่ต้มผัดแกงทอด หอมอร่อยในพริบตาคู่ครัวรสดีเนี่ยแต่ทำไปอะไรเงี้ยมีอารมณ์ปนเปื้อนไปด้วยเนี่ยอิจฉากันบ้างโกรธเกลียดกันบ้างอะไรต่ออะไรใช่ไหมนะ ผัดแต่ทีก็เนี่ยก็บ่นไปอะไรต่ออะไรไปตำน้ำพริกทำทีเสียงตำทีจนทุ่งสะเทือนที่ว่าเนี่ยตายมึงตายซะได้ก็ดีอะไรเงี้ย อย่างนี้เรียกว่าอาหารเป็นพิษ ไม่มีคุณค่าทางโภชนาการเป็นพิษนะ แต่ถ้านะ ในระหว่างที่เรามีอารมณ์อยู่แล้วก็ชะงักชะลอกิจกรรมที่กำลังทำอยู่นะชั่วขณะ นะชั่วขณะเพราะมันจะเกิดขณะชั่วแล้วก็เลยต้องชะลอชะงักไว้ชั่วขณะถ้างั้นเกิดขณะชั่วแน่นอนเลยนะชะงักปุ๊บแล้วก็มาหายใจสักครั้งสองครั้งถึงมีอารมณ์ยังไม่สลายไปยังไม่ดับไปเนี่ยแต่มันก็เจือจางเบาบาง เสมือนว่าอย่างน้อยก็มีน้ำแข็งและโซดาด้วย มันไม่ได้เพียวๆอ่ะเติมน้ำแข็งเติมโซดาก็ยังดีเจือจางอารมณ์เจือจางเบาบาง แล้วถ้าฝึกไปจนชำนาญเนี่ยพอมีอารมณ์เกิดขึ้นปุ๊บนะ กลับมาดูลมหายใจปืดปืดสองปืดเนี่ยหายใจเข้าหายใจออกอารมณ์สลายเป็นศูนย์เลยนะ หายไปเลยว่างจากอารมณ์อย่างแท้จริงเลย นะ แล้วก็ทำงานต่อไปทำงานต่อไป เนี่ยเป็นการตัดอาหารเนาะนะจะทำอะไรก็ทำไป เราก็ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนไม่ให้อาหารของอารมณ์ ทุกประเภททุกชนิดนะ ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุน ถึงมีก็คือเกิดขึ้นเองเขาเคยมีก็เกิดขึ้นมาอารมณ์108ต้องมีแน่นอนเกิดขึ้นมาแน่นอน แล้วก็ไม่ได้ไปห้าม ไม่ได้ห้ามว่าไม่ให้มีอารมณ์ อารมณ์ก็ส่วนหนึ่งนะ หน้าที่เราคือไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนและไม่บังคับด้วยนะไม่ข่มขืนไม่บังคับไม่กดข่ม ถ้าเราบังคับกดข่มเราก็จะใช้แรงกดข่มอารมณ์เนี่ยพวกเก็บกดอะ ที่จริงเนี่ย พอเราใช้แรงข่มเก็บกดมากๆเนี่ย ต้องใช้แรงข่มคือข่มแรงๆนึกออกไหมใช้แรงข่มคือข่มแรงๆ แล้วเราก็จะมีโอกาสหมดแรงข่มได้ข่มจนหมดแรง พอเราหมดแรงหมดแรงข่มปุ๊บมันจะเด้งปึ้งขึ้นมาทันทีเลยยิงกันได้ทันทีเลยทีเนี้ย พวกที่เก็บกดน่ะเวลาไปทำอะไรบางอย่างจึงแบบสุดๆไปเลยสังเกตไหมเด็กที่เงียบๆขรึมๆเด็กเรียบร้อยตั้งแต่สมัยเรียนม.2 นะผ่อนผ้าผ้าไว้นั่งพับเพียบใช่ไหมพออยู่ในเนเธอร์แลนด์เนี่ยโอ้ไปตัวทิพย์ตัวแดนเป็นมาลามาลอยเลยทีนี้ <laughs> ไป แต่เด็กที่กระโดกกระเดกเหมือนคุณปานี่อย่างเงี้ยใช่ไหม ไม่ได้เก็บกดไม่ได้กดข่มอะไรเงี้ยปล่อยไปตามธรรมชาติอย่างเงี้ยนะจะเป็นอีกแบบหนึ่ง ไม่ได้ห้ามไม่ได้บังคับแต่หน้าที่เราคือไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนโดยการมีของดีประจำตัวตั้งแต่เกิดมานี้แหละ คือธรรมชาติจัดสรรให้ลมมาด้วย สิ่งเหล่านี้เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติเท่านั้น เป็นธรรมชาติ ธาตุลมเนี่ยเป็นการสลายอารมณ์ ฉันก็ฝากไปเรื่องเดียวเรื่องหนึ่ง จะทำอะไรก็ทำไป ทำได้ทำเถิดใช่ไหม ทำได้ไม่ว่าอย่างเงี้ย แต่อย่าลืมลมไปด้วย ฉะนั้นถ้าใจวอกแวกไม่สบอารมณ์ให้ดูลม ไม่ต้องไปเปลืองแฮกให้อมด้วย ไม่ต้องไปหาแฮกมาอม ส่วนอันนี้น่าจะหายากเราแฮกนะ ใจวอกแวกไม่สบอารมณ์ให้ดูลม แล้วลองพิสูจน์จะเจอกับความอัศจรรย์นะ จะเจอกับความอัศจรรย์ แต่ละท่านจะพบกับความอัศจรรย์ ซึ่งเป็นปัจจัตตังเนี่ย แค่ลมเนี่ยนะ มีอานุภาพมากเลยนะ ฉะนั้นนะ เรื่องต่อไปเนาะ ก็เห็นองค์สามเณรน้อยเนี่ย อารัมภาพทั้งสามเป็นพระสงฆ์สาวกบวชมาตามพระธรรมวินัย ถ้าไม่มีวัด ไม่มีคณะสงฆ์ ไม่มีอุปัชฌาย์ ไม่มีอาจารย์ ไม่มีคู่สวด ไม่มีพระอุโบสถ ก็ไม่สามารถจะบวชได้ตามพุทธานุญาต ฉะนั้นพระสงฆ์สาวกที่อยู่ได้สืบทอดสืบต่อมาได้ก็เพราะมีวัด มีโบสถ์ นะ มีอุปัชฌาย์ มีอาจารย์ มีคณะสงฆ์ แต่ถ้าเราไม่ดูแลหล่อเลี้ยงบำรุงคณะสงฆ์ไว้ ท่านก็ลำบากท่านก็อยู่ไม่ได้ใช่ไหม ต่อไปเราก็จะไม่เห็นการบวชที่สืบต่อสืบทอด สัญลักษณ์ของพระสงฆ์ก็จะหายไปหมดไป ถ้าบวชมาแล้วเนี่ย ไม่มีใครอุปถัมภ์ ไม่มีใครบำรุง ไม่มีใครสนใจ ไม่มีใครเอาใจใส่ ไม่มีใครดูแล มีแต่คนแลดูนึกออกไหม มีแต่คนแลดูแต่ไม่มีคนดูแลเลยนะ <laughs> มีแต่คนแลดูพระแต่ไม่มีใครดูแลพระอะไรเงี้ย ใครอยากจะบวชขึ้นมา เพราะมันลำบากมันทุกข์มากขนาดนั้นจนเกินไปใช่ไหม คณะสงฆ์ก็จะขาดตอนลง ขาดตอนขาดช่วงไป ฉะนั้นวันนี้ท่านทั้งหลายเนี่ย อย่างเช่นร้านผัดไทยหิมารีเนี่ย อย่างน้อยก็คือมีจิตใจที่จะได้ดูแลพระสงฆ์สาวกของพระมีพระเจ้า ในการนิมนต์มาฉันภัตตาหารผัดไทยเป็นหน้าที่อย่างเงี้ยนะ แล้วก็ยังมีความรู้สึกที่ดี โอบอ้อมให้กำลังใจ พระลูกพระหลานพระเพื่อนนะ พระพี่นะ พระก็มือมาจากครอบครัวเดียวกันเนาะ อย่างที่ว่าอย่างเงี้ย แล้วก็มองกันใหม่บรรยากาศใหม่ เมื่อพระเนี่ย มาเห็นบรรยากาศวันนี้ เห็นญาติโยมทั้งหลายที่มาด้วยศรัทธาภาษาทะ นำข้าวปลาอาหารมาใส่บาตรมาดูแลมาดูอย่างดีปุ๊บแล้วเนี่ย ก็ทำให้อาตมาภาพทั้งสามนั้นรู้สึกว่ามีกำลังใจ ในการที่จะอยู่เป็นสงฆ์สาวก แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่เป็นพระธรรมทูตต่อๆไป ศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมแล้วก็เผยแผ่ธรรม ทั้งศาสนสถานการดูแลทุกอย่างเป็นหน้าที่ ฉะนั้นวัดพุทธวิหารเนี่ย ตอนนี้ก็เพิ่งย้ายมาใหม่ ก็สถานที่ก็สงบสงัด ติดสวนสาธารณะสถานที่กว้างขวางพอสมควร แล้วท่านก็ส่งเสริมสนับสนุนเรื่องการปฏิบัติธรรม อยู่แล้วทุกต้นเดือนที่วัดก็มีคอร์สอยู่ ก็เชิญชวนแนะนำให้หลักใจไว้ คือเราทำอะไรก็เหน็ดก็เหนื่อยก็หนักมาเยอะในชีวิตเนาะโลดโผนอย่างเงี้ย ครั้งละ3 วันเด็กต้นเดือนใครว่างเดือนไหนก็ไป เราจะพบกับความสันติความสงบความนิ่งความว่างบ้างแล้วก็จะไปโลดโผนใช้ชีวิตต่อๆไป ท่านส่งเสริมสนับสนุนในการปฏิบัติธรรม นี่สถานที่ก็อย่างที่กล่าว ก็เริ่มจะผู้คนไปใช้เยอะแต่ถ้ามีพระอุโบสถแล้วก็ชั้นล่างชั้นใดเป็นหอปฏิบัติธรรมต่างๆนานาก็จะ ดียิ่งขึ้น ฉันก็จะได้สร้างอุโบสถ ฉะนั้นสามเณรน้อยวันนี้ก็คือ เป็นดำริ ออมบุญร่วมสมทบทุนสร้างโบสถ์เนี่ย จากวันนี้ถ้าท่านไหนรับไปหรือจะร่วมกันก็ นู่นแหละวันที่3 กรกฎาคมพาเณรน้อยกลับไปที่วัดแล้วก็เณรน้อยก็มีส่วนร่วม เราก็ดูแลเณรอย่าให้เณรนะหิวโหยลำบากนะท้องพร่องนะให้เณรนะท้องป่องไปเลย <laughs> ท้องป่อง อันนี้เป็นลักษณะของการออม ทำบ่อยๆทำเนืองๆทำทีละน้อยคือไม่เบียดเบียนตัวเองไม่ลำบากอันนี้ท่านสรรเสริญมากเลย ไม่ใช่นานๆทำทีทำทีก็พันยูโรหมื่นยูโรใช่ไหมแต่นานๆทำทีเนี่ยอาจจะเดือดร้อนอาจจะกระทบได้แต่ถ้าทำทุกวันวันละ50 เซนต์วันละ1อะไรเงี้ย ไม่ลำบากหรอกไม่เดือดร้อนหรอกเนี่ยทุกวันเนี่ยใช่ไหมแบ่งให้จัดสรรปันส่วนให้ดีนะการได้ทรัพย์มาใช่ไหมนะเลี้ยงบิดามารดาบ่าวไพร่ต่างๆให้เป็นสุขเลี้ยงสามีให้เป็นสุขนะเลี้ยงสามีด้วยนะเลี้ยงสามีเพราะสามีไม่เลี้ยงจึงต้องเลี้ยงสามีและสามีก็ไม่ได้มีคนเดียวด้วยอะไรเงี้ยใช่ไหม <laughs> ต้องเลี้ยงคนแล้วคนเล่าคนนั้นคนนี้หลายๆคนหลายๆทีอย่างเงี้ยใช่ไหมก็ดูแลเขาอย่างดีเลี้ยงดูแล้วก็เจียดส่วนหนึ่งให้กับ องค์กรสาธารณกุศลเช่นศาสนาเป็นดาธิทำบุญไว้ส่วนหนึ่ง วันนี้ก็จะมอบให้คุณวารีก่อนสามเณรองค์ใหญ่องค์ใหญ่เนาะจากวันนี้วันที่3 กรกฎาคมวันที่3ก็พาเณรกลับวัดไปฟังธรรมทอดผ้าป่าร่วมสร้างอุโบสถอุโบสถสำคัญนะอุโบสถสำคัญ นะ วันนั้นก็จะมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะนำทีมงานมา เป็นการทอดผ้าป่าร่วมสร้างอุโบสถก่อนฟังธรรมก็จะเป็นสไตล์ฟังธรรมแบบมีบันเทิงด้วยเนาะก็จะพาทีมงานต่างๆมาเพราะเรื่องการบุญนะบุญทานการกุศลเหล่านี้นะม่วนซื่นโฮเซลได้รื่นเริงบันเทิงได้ทอดผ้าป่าไม่ใช่ทอดผ้าป่าก็เดินช้าๆความ ยางแผ่ผ้าป่าอยู่มันก็อาจจะไม่เกินไปอ่ะเนาะ อันนี้เรื่องของการทำบุญทอดผ้าป่าเนี่ยบันเทิงรื่นเริงได้ใช่วันอาทิตย์ที่3เนี่ยก็จะเริ่มปล่อยฟอร์มทีมงานก่อนใครสะดวกใครว่างก็จะมาแต่ตอนนี้คร่าวๆก็ตกลงมาเกือบครบแล้ว เกือบครบแล้วในคีตธรรมเนี่ย เพราะบางทีการฟังพระพูดอย่างเดียวมันก็ได้ด้านเดียวแต่ถ้ามีดนตรีแล้วก็แต่งบทพยัญชนะที่เอื้อให้เกิดสติให้เกิดปัญญาขึ้นมาได้เนี่ย บางท่านเนี่ยบางคนเนี่ยฟังพระมาเป็น10-20 ปีนะฟังพระเทศนะ ก็ยังแบบนะ อยู่เหมือนเดิมนะ <laughs> อยู่เหมือนเดิมอย่างเงี้ยแต่พอฟังเพลงบางเพลงนั้นน่ะจริงๆนะฟังเพลงบางเพลงเนี่ย ไม่รู้ไปโกรธใครมาไม่พูดไม่จาทำหน้าบึ้งตึงสมมติเงี้ยนะหรือต่างๆนานาได้แง่คิดได้ธรรมะจากเพลงมากมายเลยเช่นคันหูไม่รู้เป็นอะไรนะเอาสำลีมาปั่นก็ไม่หายจะไปหายได้ไงเนาะคันหูไม่รู้เป็นอะไร เพราะไม่รู้นะจึงเป็นถ้ารู้แล้วจะไม่เป็นที่ผ่านมาที่เป็นอะไรต่อมีอะไรมากมายนะเพราะไม่รู้หนูไม่รู้แต่หนูจะเอาไงใช่ไหมถ้ารู้หนูจะไม่เอา จริงๆหนูไปลองไปตึกดูใหม่นะหนูไม่รู้แต่หนูจะเอาแต่ถ้าหนูรู้จริงๆหนูจะไม่เอาหรอก เช่นชายที่เป็นโรคเอดส์ใช่ไหมหนูไม่รู้ว่าเป็นโรคเอดส์ใช่ไหม <laughs> หนูจะเอาอย่างเงี้ยแต่ถ้ารู้ว่าเป็นโรคเอดส์จะหนูจะเอาไหมอย่างเงี้ยไม่มีทางเอานะต่างๆเป็นนาที่ ฉะนั้นก็มอบไว้ให้ก่อนเนาะวันอาทิตย์ที่3เดี๋ยวค่อยพาสามเณรกลับวัดไป
สาธุ ฮัลโหล องค์ที่สองใครจะเป็นผู้โชคดีรับจากพระอาจารย์ นะ องค์ที่สองเอานี่ลูกศิษย์พระอาจารย์ในปฏิบัติธรรม <laughs> อาสาธุ องค์ที่สาม <laughs> เอามาสามองค์เพราะพระมาสามโยม เณรน้อยก็มาสาม ส่วนใครจะรับองค์ที่สี่นี่องค์ตรงกลางนี่ <laughs> รับท่านกิติชัย เอาโยมมองมี <laughs> นึกว่ามีสี่องค์ สาธุ นะ วันนี้เอามาสามองค์ นะ